นั่งคิดทำบินตัวเองที่จะ ที่จะเข้ามานะคะคือพรุ่งนี้ ทานทานทาน วันที่สองพฤษภา ปีคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสาม ข้าพเจ้า นางสาวจินตนาวงอยู่ <laughs> ยังเป็นนางสาวอยู่นะคะลูกจะสิบห้าแล้วยังเป็นนางสาวอยู่เพราะแต่งงานก็ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากเปลี่ยน เพราะเขาไม่ได้บังคับเมื่อไม่ได้บังคับค่อยก็บอกเปลี่ยนนะคะแล้ว แฟนเขาก็เห็นว่าไม่ว่ากัน จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ช่างแต่ก็จดทะเบียนใช่ไหม อ่า พอหย่าร้างก็ไม่เรื่องมากไม่ต้องคืนนามสกุลให้เขา <laughs> อ้อยก็นั่งทำบินตัวเองนะคะว่าเดือนพฤษภาจะอยู่ยังไง